สวัสดีค่ะ พบกับทางร้านสุพัฒน์มอเตอร์ของเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี Set อะไหล่ลดราคาพิเศษจะมาแนะนำนี่เลยนะคะกับรถจักรยานยนต์เกียร์ธรรมดาอย่างรถเวฟร้อยสิบหรือว่าเวฟร้อยยี่สิบห้านะคะ เรามี Set อะไหล่ทั้งหมด สาม เซตนะคะ มาแนะนำกันกับ Set ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำมันเครื่องฝาสีฟ้าพร้อมกับหัวเทียนนะคะ ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และ Set ที่สองนะคะ กับน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองอากาศลดราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยยี่สิบ บาท และ Set ที่สามนะคะ มีน้ำมันเครื่องหัวเทียนไส้กรองลดราคาเหลือเพียง สามร้อยสิบ บาท ถัดมานะคะสำหรับสาวกชาวสกูปปี้นะคะ Set อะไหล่แรกเลยนะคะ กับน้ำมันเครื่องฝาเทา ศูนย์จุดเจ็ด ลิตร พร้อมกับหัวเทียนนะคะ ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับ Set ที่สองนะคะ กับน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองอากาศนะคะ ลดเหลือเพียง สองร้อยสี่สิบ บาท และ Set ที่สามนะคะ กับน้ำมันเครื่องหัวเทียนไส้กรองราคาพิเศษเพียง สามร้อยสามสิบ บาท ถัดมานะคะสำหรับชาวรถจักรยานยนต์ออโตเมติกคลาส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ขึ้นไปนะคะ Set แรกที่เราจะแนะนำเลยก็คือน้ำมันเครื่องฝาสีเทา ศูนย์จุดแปด ลิตรนะคะ พร้อมกับหัวเทียนนะคะ ราคาลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และ Set ที่สองนะคะ กับน้ำมันเครื่องพร้อมกับไส้กรองอากาศเหลือเพียง สองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น และ Set ที่สามกับน้ำมันเครื่องหัวเทียนไส้กรองอากาศลดราคาเหลือเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท Set อะไหล่ลดราคาพิเศษสุดคุ้มขนาดนี้มาใช้บริการกันได้เลยนะคะ ที่สุพัฒน์มอเตอร์ทุกสาขาค่ะ